วันนี้ยายจันทร์ออกมาทุ่งนา แดดร้อนแต่มีลมพัดเย็นๆ มีลมพัดเย็นๆมานะคะ อยู่ทุ่งนามาชมข้าว ข้าวกำลังจะเหลือง ยังไม่ถึงฤดูเกี่ยว อีกไม่นาน ก็คงจะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ทุ่งนาทุ่งข้าว บรรยากาศทุ่งนาก็เป็นธรรมชาติเนาะค่ะ ออกมาแล้วก็สบายใจ อันน้ำหงไฮ่นาพี่น้อง ปลาขอน ปลาขอนไฮ่นา จักหน่อยก็เอาปลาไปหมก ตำบักหุ่งกินอยู่เถียงไฮ่เถียงนา ตามธรรมชาติของคนอีสานเนาะ อีสานบ้านเรา มีส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ออกมาท่งมานากะรู้สึกว่าสดชื่น มีความสุขในแบบฉบับของคนชาวนา หาไม่ได้ หาได้แต่คนอีสานนี่แหละ คือคนอีสานบ้านเฮา เห็นท่งเห็นนาเห็นข้าวงามๆก็สดชื่น สบายใจสบายตา มันก็ไม่ได้สวยได้งามสำหรับเราหรอกเนาะ คือเอาธรรมชาติมาฝากพี่ฝากน้อง ส่งไปลงคลิปไปทั่วโลก เพิ่นอยู่ต่างประเทศ เพิ่นเห็นข้าวเห็นท่งเห็นนา เพิ่นก็สิคิดฮอดบ้านเนาะค่ะ ชมคลิปนี้แล้วขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข เฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ มีกินมีใช้ตลอดปีตลอดไปเนาะ มีแต่ความสุขทุกๆท่านเลย เข้ามารับชมคลิปให้ยายจันทร์ชาแนล เป็นปลาขอนพี่น้องนั่น น้ำหง น้ำหงแก่ไฮ่นา จักหน่อยเพิ่นเกี่ยวข้าวเพิ่นก็เอาปลาขอน ปลาขอนอยู่แก่ อยู่ท่งอยู่นาเฮา ปูก็ลงฮู เกี่ยวข้าวแล้วก็ขุดปู ขุดปูไปอ๋อไปอ่อม ขุดปูไปป่น ปูยามนายามแล้งนี่มันดีจ้ะพี่น้อง ปูมันปูแซ่บ อาหารบ้านเราเนาะ กินหอยกินปู อยู่ตามธรรมชาติ แดดออก แดดออกเล็กน้อย แต่ก็มีลมเย็นๆ วิถีชีวิตคนบ้านๆ มาท่งมานาเห็นข้าวงามๆก็ถ่ายข้าวให้พี่ให้น้องเฮาชม ข้าวทุ่งนี้งามมากเลย จนล่ม ลมพัดแล้วก็ล่ม ลมพัดจนข้าวล้มเนาะค่ะ ข้าวก็ล้มพุ้นน่ะ ลมมาแล้ว ลมพัดรวงข้าวปลิว ลมพัดเย็นๆ มีความสุขในแบบฉบับของชาวไร่ชาวนา เพิ่นเห็นข้าวเพิ่นฮวงใหญ่ๆ ฮวงใหญ่ๆ ได้ข้าวหลายเนาะค่ะ ปีนี้ข้าวงาม ฮวงใหญ่ คาดว่าเพิ่นก็สิได้ข้าวขึ้นเล้าขึ้นเฮือนเพิ่นหลาย อุดมสมบูรณ์ ข้าวงามๆ รวงใหญ่ๆ วันนี้แดดออก หน้าทงนี่น้ำยังหลายอยู่เนาะพี่น้องพุ่น น้ำก็ยังอยู่ แต่ก็มีปลาในน้ำมีปลาในนามีข้าว อุดมสมบูรณ์ สำหรับชาวไร่ชาวนาก็มีความสุขไปในแบบของเพิ่นนั่นแหละเนาะ มีความสุขไปแบบชาวนานั่นแหละ ทุ่งไร่ทุ่งนา เดี๋ยวจะพาเดินกลับบ้านแล้วเนาะค่ะ มาชมทงชมนา เดินกลับบ้านแล้วบ้านยายจันทร์ก็จะเป็นถนน เดินกลับบ้าน กอไผ่นี่ก็เย็นเย็นพี่น้อง ลมพัดเย็นเย็น อยู่ข้างกอไผ่ ไปเดินกลับบ้านกัน ลมเย็นเย็น สวนปาล์ม ลมก็พัดมา เดินกลับบ้าน ไก่ป่า มาทุ่งนาเสียงนกฮ้อง เสียงนกเสียงธรรมชาติ นกอยู่บนต้นไม้ นกเยอะเยอะจ้ะ ธรรมชาติบ้านเรา เสียงนกกระจิบกระจาบ วิถีชีวิตบ้านๆ เดินชมทุ่งชมนาแล้วก็สิกลับบ้านกันเด้อจ้ะ ดูผักบุ้ง ผักบุ้งก็เกิดตามเนี่ยข้างทาง ข้างทาง ข้างทง ข้างนา มีผักบุ้งเต็มเลย ผักบุ้งเกิด ผักบุ้ง ยอดผักบุ้งงามๆ นะคะ นะ ผักบุ้ง ยอดสวยๆ งามๆ คุณยอดผักบุ้งพี่น้อง ผักบุ้งอยู่ทุ่งอยู่นา หาอยู่หากินไปพี่น้อง เห็นผักบุ้งก็เอาผักบุ้งเนาะ ทางมาทงมานา เก็บผักเมือบ้าน นี่ไงผักบุ้งงามๆ เนี่ย ส้มตำพี่น้อง เห็นผักบุ้งงามๆ เฮาก็เก็บเอา ยอดน้อยๆ แล้วผักบุ้งไปปล่อยลงบ่อ ลงบ่อปลา บ่อปลา เลี้ยงปลาไว้อยู่บ้าน เอาผักบุ้งไปทิ้งลงบ่อเนาะค่ะ นี่ต้นใหญ่ๆ นี่ เพิ่นก็สิเกิดอยู่ในบ่อปลาเฮา เอาไปโยนลงบ่อปลา เอาไปปลูกว่างั้นเถอะเนาะ นี่มีรากด้วย เอาไปปลูกไว้ ไปปลูกไว้ก็เกิดเด้พี่น้อง เกิดอยู่ในบ่อปลา นี่เราจะเอาไปโยนลงบ่อปลา เครือผักบุ้ง ไปโยนลงบ่อปลาที่เราเลี้ยงไว้ ยอดเพิ่น เก็บเอายอดแล้วก็เอาต้นไปนำ ไปให้ปลา น้องกัปตันเพิ่นเลี้ยงปลาไว้ เดี๋ยวจะเอาต้นผักบุ้งไปโยนลงในบ่อ เอาไปเลี้ยง ผักบุ้งไปปลูกพี่น้องเอ้ย ยังไม่เห็นผักบุ้ง เอาไปปลูกไว้ในบ่อเฮา ให้ปลาส้น ไปให้ปลาส้น ผักบุ้งไป ผักบุ้งไปปลูก ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป ยายจันทร์มาเอาผักบุ้งไปปลูกจ้ะ ไปปลูกไว้ในบ่อปลาที่หน้าบ้านของยายจันทร์นั่นแหละ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละจ้า เอาผักบุ้งไปปลูก ดึงออกมาแล้วนี่ ขอบคุณในการรับชมจ้า สวัสดีค่ะ